ภารกิจที่ท้าทายสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนใหญ่เป็นภารกิจของสถานีตำรวจซึ่งใกล้ชิดกับประชาชนและเป็นหน่วยงานปฏิบัติการทั่วไป การอำนวยความยุติธรรมทางอาญาและการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการควบคุมและการจราจรด้านการประชาสัมพันธ์และการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนด้านปรับปรุงสถานที่และสิ่งแวดล้อมและด้านการบริหารงานในทุกๆด้านผลแห่งการทำงานต้องบูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วนซึ่งจะเป็นต้นทางแห่งความเป็นธรรมเบื้องต้นที่จะต้องคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชนโดยส่วนรวมนี่คือภาระและหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรสิชลโดยการบังคับบัญชาของพันตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์พร้อมคณะตำรวจทุกกำลังพลตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันสัญญามั่นว่าเราสผอ.สิชล จะสร้างสิ่งที่ดีงามสู่สังคมสิชลตลอดไปในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชขอประกาศรวมใจถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์พร้อมข้าราชการตำรวจและครอบครัวตำรวจสถานีตำรวจภูธรสิชลทุกคน